วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันในแมปไอติมนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องข้าวตังก็เคยเล่นไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาถ่ายให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้องข้าวตังไปซื้อไอติมฟรีนะคะ
Hello, it's my friend.
ตอนนี้มีข้าวปั้น ตอนนี้มีพี่ข้าวปั้นท่านมาด้วยนะคะ นี่ที่ใส่เสื้อผ้าพี่ปั้นทำอะไร
เสกรถจะไปขายไอติม
พี่ปั้นพี่ปั้นขอขึ้นด้วย ขอขึ้นไปด้วย
เขาขึ้นไปด้วยเหรอ
ขอบคุณ ขออยู่ข้างหลัง <laughs> ตอนนี้นะคะ น้องข้าวตังนะคะ ก็ขึ้นมากับพี่ปั้นนะคะอ้ออ้อโอ้ยมันลำบากเหลือเกินขึ้นมากับคนอื่นเนี่ย ตอนนี้นะคะ น้องข้าวตังมีเงินเยอะแล้วนะคะ พอน้องข้าวตังเล่นมานานก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
เขามีเงินหนึ่งแสนบาทแล้ว
ตอนนี้พี่อ้อยก็มีเงินหนึ่งแสนบาทแล้วนะคะ ก็เยอะนะคะ รู้สึกว่าตอนมีน้องข้าวตังอยู่มันขับไม่สะดวกงั้นขอลงไปก่อนนะคะ
จริง จริงรถมันเคลื่อนสะดวกสะดวกสะดวกมันคือมันเคลื่อนแบบว่าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
มันขึ้นซ้ายขวานะคะที่ข้าวปั้นบอก ตอนนี้นะคะน้องข้าวตังก็ขายไอติมอยู่นะคะ อ่ะ เอ้ย เขาลงมา
มีมีคนจะมาถล่มรถเต็มเลยหนีแป๊บ
ตอนนี้นะคะ น้องข้าวตังก็ขายไอติมอยู่ เอ้ย โอเคขายให้คนนั้นแล้วโอเค
หลับ
ตอนนี้น้องข้าวตังมีเงินอยู่ เอ้ย มีเงินอยู่เท่าไหร่ เอิ่ม สิบ สิบ สิบสอง สิบสองเคนะคะ น้องข้าวตังเกือบซื้ออันใหม่ได้แล้วค่ะ เกือบซื้ออันนี้ค่ะ
เขาเขาไม่เขาเขาไม่ได้เรียกว่าหนึ่งหรือสิบสองเคนะเขาเรียกว่า
อะไรแล้วพี่ว่าหนู หนู หนู หนูหกขวบอยู่ หนูจะรู้ได้ไง โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ขายต่อเนื่องเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มีเสียงรบกวนนะคะ โอเค ตอนนี้ไอศครีมหมดแล้วนะคะ เราต้องรีบวิ่งไปซื้อ โอเคเราก็จะซื้ออันละ ซื้อสิบแท่ง
โอ้จะเอาบอกว่าซื้ออันละสองล้าน
อันนี้อีกแล้วนี้อีก ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่ารสสตรอเบอรี่ขายตรงไหนเดี๋ยวพาไปขายขายรสวานิลาก่อน
ที่จริงผมที่จริงใครๆก็รู้
ก็คนที่ยังไม่เคยเล่นอ่ะพี่ปัน
แต่ไม่รู้มันตั้งแต่ตอนเขาตอนอายุหกขวบแล้ว
นี่ค่ะตอนนี้เราเอามาขายแล้วนะคะคนนี้ยืนซ้อนกันเลย แต่ต้องรีบวิ่งไปก่อน
มัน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 ขับรถชนเด็ก
ตอนนี้พี่ปั้นมีบ้านแล้วนะคะแต่น้องข้าวตังก็ไม่ได้มีนะคะก็เพราะว่าน้องข้าวตังเล่นมาไม่รู้เท่าไหร่ละ
ผมเล่นมาสิบสอง
เล่นมาสองสาม
ผมเล่นมาสามปี
สองสาม สองสามวันน่ะยังไม่รู้อะไรเท่าไหร่
ผมเล่นมาสิบวันแล้ว
ตอนนี้นี่ไงรสสตรอเบอรี่ขายตรงนี้นะคะ
ผมเล่น
อ๋อ ตอนนี้ไอติมเหลือหนึ่งแท่งนะคะ
สามล้านบาท ขายหนึ่งสามล้าน ได้มาสองล้าน
เอาไป น้องข้าวตังต้องวาร์ปกัดก่อนนะคะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะที่มันเป็นสีเหลืองๆที่มันเป็นเส้นสีดำอะค่ะกดเข้าไปเลยค่ะ นี่ ถ้ามันเป็นสีแดงแสดงว่าเขามันกำลังวาร์ปไปนะคะ ตอนนี้น้องข้าวตังก็จะมาขาย โอ้โห น้องข้าวตังขอตัดต่อแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะน้องข้าวตังก็มาดูนะคะว่าน้องข้าวตังซื้ออันนี้ได้ยังก็ยังซื้อไม่ได้นะคะ นี่อันนี้อันละแรกนะคะ ตอนนี้นะคะน้องข้าวตังนะคะก็ เล่นแบบว่าจนมันถึงแบบว่า เท่านี้อะค่ะ แต่แล้วตอนนี้น้องข้าวตังกำลังไปขายไอติมรสช็อกโกแลตนะคะ โอเคค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ขายไปเลย
อืม
ตอนนี้พี่ข้าวปั้นกำลัง ตอนนี้พี่ข้าวปั้นไปขายไอติมรสสตรอเบอรี่อยู่นะคะ ทุกคนก็เลยไม่เห็นพี่ข้าวปั้นนะคะ
เพราะว่ามันไกลมากๆเลยนะครับ ถ้าใครจะ
ขอท่านผู้ชมคุยกับพี่ข้าวปั้นนะคะ นี่
Thank you in my family คุยอะไร
โอเคเพื่อนไม่คุยอะไรนะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขายไอติมนะคะ ตอนนี้ไอติมเราเหลือหนึ่งแท่ง โอ้ยเหลือหกแท่งค่ะ พูดผิด หรือว่าเหลือเจ็ดแท่ง เหลือหกแท่งนี่แหละ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องกำลังเดินไปขายนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องเขาก็กำลังจะขาย ตอนนี้ไอติมเหลือ สามอัน แล้วก็ขายอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
คุณผู้ชมมีคนจะมาบุกรถผม
ถ้าคุณถ้าคุณถ้าคุณผู้ชมอยากเอ่อเอ่อจะวิ่งอะค่ะ คุณผู้ชมให้กดมาที่รูปวิ่งตรงนี้นะคะแล้วกดค้างไว้นะคะ แล้วก็วิ่งเลย
แต่แต่ของผมกดกดทีเดียวก็คือวิ่งอัตโนมัติเลย
เออ เกมน้องข้าวตังมันเด้งนะคะ ขอต้องขออภัยด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวน้องข้าวตังขอตัดต่อแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มา อยู่ในแมปแล้วนะคะ ขอดูรายชื่อพี่ปั้นก่อนนะคะ ว่าเราอยู่ในแมปเดียวกันไหม โอเคค่ะ ไม่อยู่ในแมปเดียวกันนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เพราะว่าเราไม่มีอะไรจะแก้ไขกับพี่ปั้นอยู่แล้วนะคะ เอ๊ะ ตอนนี้เราไอติมหมดเราจะไปขายได้ยังไง เราต้องไปซื้อก่อนนะคะ เราจะซื้อเราตั้งใจจะมาซื้อไอติมรสสตรอเบอรี่นะคะ ซื้อสิบแท่งนะคะ โอเค เราจะวิ่งไปเลย ถ้าถ้ากดครั้งเดียวนะคะ ถ้าเป็นกดครั้งเดียวอะกดครั้งเดียวของน้องข้าวตังอะบางครั้งมันก็กดครั้งเดียวมันก็เป็นสีเหลืองมันก็วิ่งอัตโนมัติ มันไม่วิ่งอัตโนมัติอะแต่มันต้องเตือนนะคะ
นี่นะครับนี่เขาจะต้องเหินนี่ วุบแล้วก็ปล่อยเลย วุบเอาวิ่งเดียว เห็นมันเขาทำแบบนี้ทุกวันแบบเนี้ย
เออไอติมหมดแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวน้องข้าวตังขอ ไปซื้อไอติมใหม่ก่อนนะคะ
ตอนนี้มันมีวานิลาเต็มเลย แบบเป็นโคนนะ ปั้นเขาปั้นมีแบบว่าเป็นแท่งแล้ว ปั้นขายแบบเป็นแท่งไม่ได้แล้วปั้นขายแบบเป็นโคน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ สงสัยรถนี้มาเขาต้องขายเป็นโคนละ
ตอนนี้นะคะ
อืม
เราก็กำลังจะอ๋อ เราจะไปซื้อไอติมนะคะ
สละรถ
เราจะมาซื้อไอติมเพื่อเราจะไปขายค่ะ
ปุ้มเขาแต่รถชนต้นไม้เลย
อ๋อเราชนต้นไม้ ซื้อหนึ่งแท่งพอ
เนี่ยซื้อเนี่ย
ไม่ เราจะ เราจะซื้อหนึ่งแท่งพอนะคะเพราะเรากลัวเงินหมด
แต่แต่ที่จริงนะขายปุ๊บมันได้เงินเพิ่มนะแต่ ถ้าถ้าทุกคนถ้าทุกคนไม่เชื่อนะลองคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะครับ ว่ามันจริงหรือเปล่าครับที่ผมบอกมาเมื่อกี้อะครับว่าตอนผม เพราะว่าตอนซื้อไอติมเงินเราเหลือศูนย์บาทไปขายเงินเราก็จะเพิ่มนะครับเป็นเท่าเดิมแต่ว่า เงินเงินเท่าเดิมของเราที่เรามีมันก็จะเพิ่มนะครับ
อืม ตอนนี้น้องข้าวตังกัน
ใครใครลองคอมเมนต์มาก็ได้นะตอนนี้รถติดถนนครับตอนนี้รถติดเสาไฟฟ้าครับ
โอ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ รสสตรอเบอรี่นะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราขายให้ ลูกค้านะคะโอ้ คนนี้น่าจะเป็นแฝดกัน โอ้โหเป็นแฝดกันใช่ไหมคะ อย่าขับรถชนไอ้โง่ โอ้โห ขอโทษที่ต้องพูดคำหยาบนะคะ โอเค อันนี้ก็จะไปขายอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
รอยวันนี้ลา
ตอนนี้เราก็ ขายไปนะคะ ขอตัดต่อตอนที่ เราแบบว่ามีเงินเยอะๆเยอะๆเลยนะคะ
ไม่ใช่สองพันบาทเหรอ
ใช่ค่ะ กินแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะน้องข้าวตังได้ อันนี้มาแล้วนะคะ
เตรียมน้ำไปด้วยเด้อ
ค่ะ อืมดูค่ะ เมื่อกี้แม่บอกว่าอะไรขอ
เตรียมน้ำไปด้วย
ตอนนี้นะคะน้องข้าวตังบรรจุ บรรจุไอติมได้ขอนับก่อนนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า บรรจุไอติมได้ห้าแท่งนะคะ และตอนนี้น้องข้าวตังกำลังมาซื้อไอศครีม ซื้อหนึ่งแท่ง อันนี้อีกหนึ่งแท่ง อันนี้อีกหนึ่งแท่ง แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งแท่ง แล้วก็นี้อีกหนึ่งแท่ง รวยไปไหนเนี่ย ออกมัมมาช่วยแข็ง แรง ไม่ต้องใส่แมสไปก็ได้ เพราะว่าเพื่อนบางคนเนี่ยก็ไม่ใส่แมส ยังขอเอาโทรศัพท์ฝากไว้กับอาแม่ได้ไหม เอาแป๊บหนึ่ง
เอาไปไว้ในรถ
อดจะมั่มช่วยแข็งแรง ปอ เอ โนแปไม่โทแป แม่จ๋าปอ เอ โนแป ไม่โทแป ไม่โทแป นอเอ เนไม่เอกเน่ ตอ แอ แต่ไม่โทแต่
ยายไปก่อนเด้อ
ยายจ๋าไปก่อนนะ
ไหนยาย ไปก่อนเด้อ
เดี๋ยวจะแต่งตัวรอ
พรุ่งนี้ป้าเขาจะมารับสองคนเลย
อ้าวแล้วไม่ไปเรียนพิเศษหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ก็น่าพรุ่งนี้สิ
เออพรุ่งนี้เรียนพิเศษเอ๊ะ เดี๋ยว
ไม่เข้าตังค์
เออใช่สองคนเลย เออไอ้ข้าวตัง
ยังไม่ได้เลี้ยง
เรียนสองวันคุณครูน้อยหนาว่า
แต่ยายข้าวตังนี่เรียนแบบครึ่งเดือนเนี่ย เรียนแบบวันอาทิตย์วันเดียว แต่ก็คงให้เรียนชดเชยไปด้วยแต่ครบไม่แน่นอนว่าที่เราไม่ได้ไปเรียนแล้วไปไหน
แม่จ๋าใส่กระเป๋าให้หน่อย
จะมารับกี่โมงกี่ยาม
อืม
เผื่ออยากจะไปเยี่ยมครูตุ้งครูต้อยเขาบ้างหรือยังไง
ยายก็ค่อยไปแวะเยี่ยมตอนไปส่งยาย
นี่ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมเมื่อทีเพราะอะไรมะ ถ้าเป็นวันธรรมดานะโรงพยาบาลไม่มีที่จอดรถเลย
ตอน
เร็ว
นี้นะคะน้องข้าวตังนะคะก็กำลังต้อง
ๆยายก็ค่อยไปเยี่ยมก็ได้ตัวยายไปเกษตรตั้งหลายวัน
ขออภัยด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่เมื่อกี้ค่ะน้องข้าวตังไม่พูดนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ
ที่เป็นกระทรวงความหวังนะเลยคนชอบละแต่ประตูไปแทน
ตอนนั้นตอนนี้น้องข้าวตังกำลังจะไปขายไอติมสีข้าวเดียวค่ะ ตอนนี้ น้องข้าวตังกำลังเดินไป ขายไอติม นี่ค่ะวู้นี่เงินเยอะเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาขายไอติมรสช็อกโกแลตเราจะวิ่งกลับไปต่อค่ะ โอ้ยไม่ใช่ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่บอกว่าโอ้ยไม่ใช่แบบนี้ค่ะ บอกพี่ปั้นนะคะ เอ่อตอนนี้นะคะน้องข้าวตังขึ้นรถมาพอน้องข้าวตังที่ที่จริงวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะแต่น้องข้าวตังจะไปเรียนพิเศษนะคะ อืมรสช็อกโกแลตอ้าว อ้าเหลือแต่รสสตรอเบอรี่ขายรสช็อกโกแลตไปแล้ว เราต้องวาร์ปกับที่เดิมก่อนค่ะเราถึงจะไปไปที่ได้สตรอเบอรี่ได้นะคะ โอเค ตอนนี้เราวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่งแซงส่งเลยอ่ะ นี่เราก็เอา เราก็ขาย ขายให้คนนี้ก็ได้ โอเคตอนนี้เราเสร็จแล้วนะคะ เอามันเดี๋ยวมันยังเหลือไอติมอีกหนึ่งแท่งนี่หว่า นี่เราขายไปแล้วขายไปหมดเลย และตอนนี้นะคะน้องก็ตังนะคะกำลังเดินไปซื้อไอติมนะคะ ขายอีกรอบเดียวไปเลยนะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ มันก็มีไอติมรสใหม่นะคะที่มันแพง นั่นสิ มันเหมือนไอติมรสเลือดหมูอะค่ะ งั้นเดี๋ยวน้องก็ต้องจะซื้อสตรอเบอรี่แท่งหนึ่งช็อกโกแลตแท่งหนึ่ง แล้วก็อันนี้ อันนี้อีก แล้วก็ อันนี้อีก โอเคค่ะซื้อเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะไปขายกันอันดับแรกขายที่น้องเขาตังอยู่ก่อนเพราะน้องเขาตังซื้อมา โอเคเราขายเสร็จแล้วนะ แล้วก็จะวิ่งไป ตอนนี้น้องข้างกำลังวิ่งนะคะ ขายรสช็อกโกแลต มะพร้าวค่ะ ช็อกโกแลต เราไปขายรส มะนาวกัน โอเคค่ะตอนนี้นะคะ ก็กำลังวิ่งไปขายนะคะ โอเค ต้องวาร์ปกลับที่เดิมละ โอเคนะคะ ตอนนี้ อีกแท่งเดียวแล้วนะคะตังจะไปเลยนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้มีเพียงพอแค่นี้นะคะ ถ้ามีคลิปอะไรอยากให้น้องข้าวตังมาถ่ายอีกก็ คอมเมนต์ได้นะคะ มันบัก น้องข้าวตังซื้อมากี่อันเนี่ย งั้นขอให้มันเยอะๆก่อนแล้วกันนะคะ โอเคค่ะงั้นคลิปนี้มีเพียงพอแค่นี้นะคะก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายก็ไปขายไอติมต่อก่อนนะ โอ้หมดแล้วบ๊ายบาย